สวัสดีครับ คลิปนี้จะพาไปฟังความคิดเห็นของชาวลาว แล้วก็ชาวไทยอีกนิดหน่อยที่ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ หลังจากทีมชาติลาวเอาชนะทีมชาติมาเลเซียไปได้2-0 ในการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปี รอบแรกนัดที่ 2 ซึ่งก่อนหน้านี้ทีมชาติลาวก็ได้เอาชนะทีมชาติมาเลเซียมาก่อนนี้แล้ว1-0 ซึ่งสาเหตุที่ต้องเตะกับทีมชาติมาเลเซีย 2 แมตช์ก็เนื่องมาจากว่าทีมชาติอินโดนีเซียและทีมชาติพม่าได้ยกเลิกการแข่งขันทัวร์นาเมนต์นี้ไปเนื่องจากนักกีฬาในทีมเขามีอาการติดโควิดกัน ซึ่งโควิดนี่ก็ได้เล่นงานทีมชาติมาเลเซียเหมือนกันนะครับ ก่อนหน้าที่จะทำการแข่งขันในแมตช์นี้ ทีมชาติมาเลเซียก็เหลือผู้เล่นเพียง 16 คน เนื่องมาจากว่าติดโควิด โดย 2 ประตูของทีมชาติลาวในนัดนี้ได้มาจากบุญพระจันทร์และก็สุขสาคร ทำให้ทีมชาติลาวเข้าเป็นอันดับที่ 1 ของกลุ่ม ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ ซึ่งก็จะได้พบกับทีมชาติไทย ที่มีผลการแข่งขันในวันที่ 22 กุมภาพันธ์เป็นการแพ้ให้กับทีมชาติเวียดนาม 1-0 ทำให้ทีมชาติไทยเข้ามาเป็นอันดับที่ 2 ต้องมาเจอกับทีมชาติลาวในรอบต่อไป ซึ่งหลังจากเกมที่ทีมชาติลาวเอาชนะทีมชาติมาเลเซียไปได้ 2-0 เราก็ลองไปฟังความคิดเห็นของชาวลาวกันดูครับ จะมีมุมมองทัศนะแบบไหนกันบ้าง โดยที่ความคิดเห็นแรกได้มากล่าวเอาไว้ว่า ให้เก่งแบบนี้ไปตลอดนะ อย่าเป็นเพียงภาพลวงตา ชาวลาวท่านต่อมาก็ได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ขอชื่นชมนะ ทีมชาติลาวสู้ๆ ขอให้ได้แชมป์ ความคิดเห็นต่อมาครับ เก่งมากพี่น้องเรา แล้วก็ความคิดเห็นต่อมาครับ ชนะเพราะว่าคนนี้พาไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ตั้งหลายปี ถ้าไม่งั้นคงไม่มีประสบการณ์จะชนะ ความคิดเห็นนี้เป็นความคิดเห็นประชดครับ ประชดโค้ชทีมชาติลาวคนก่อนที่เป็นชาวสิงคโปร์ครับ แล้วก็ความคิดเห็นต่อมาครับ ขอชื่นชมเก่งมากทีมชาติลาวชุดนี้สู้ต่อไป ขอให้มีชัยชนะในทุกนัดนะ จากนั้นชาวลาวท่านต่อมาก็ได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ชื่นชมผู้รักษาประตู ลูกไหนก็ไม่พลาด แล้วก็ความคิดเห็นต่อมาครับ มีหน้าล่ะเลขลาวถึงออก 02 จากนั้นก็ความคิดเห็นต่อมาครับ สู้ๆนะพี่น้องของฉัน ความคิดเห็นต่อมานี่ก็ได้มาแสดงเอาไว้ว่า ตั้งแต่ทีมชุดซีเกมที่ลาวเป็นเจ้าภาพเป็นต้นมา ก็มีแต่ทีมชุดนี้แหละ ที่ทำให้คนลาวภาคภูมิใจ จากนั้นก็ความคิดเห็นต่อมาครับ ไม่ล้มมวยแล้วล่ะสิ จากนั้นก็ความคิดเห็นต่อมาครับ ขอชื่นชม ฟุตบอลลาวสไตล์เยอรมัน นัดหน้าใจกว้างส่งให้เพื่อนหน่อย บอลเยอรมันเขาเล่นเป็นทีมเป็นระบบ แล้วก็ความคิดเห็นต่อมาครับ คนที่เคยดูถูกนะรับผิดชอบคำพูดด้วย ทั้งที่บอกว่าจะตอน และก็พวกที่บอกว่าจะแก้ผ้า เชิญ อย่าเก่งต่อดูถูก จากนั้นก็ความคิดเห็นต่อมาครับ ผู้รักษาประตูคนนี้ก็เก่งมากเลย มีหลายลูกน่าจะเข้า แต่ก็ยังรับลูกไว้ได้ ขอชมเชยนะลูก ความคิดเห็นต่อมาครับ ขอชื่นชม กล้าเล่นกล้าได้กล้าเสีย สิ่งที่สำคัญก็คือเล่นได้ประทับใจประชาชนลาวทั้งประเทศ ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่สู้ๆ ความคิดเห็นต่อมาครับ ขอบใจนักเตะทุกคนที่ตั้งใจ จนมากับประตู2ประตู แล้วก็ความคิดเห็นต่อมาครับ มันมีคนอยู่2คนที่ได้พูดเอาไว้ว่า คนที่1ถ้าทีมชาติลาวชนะ จะวิ่งแก้ผ้ารอบสนามหลัก16 ส่วนคนที่2ก็ว่าเหมือนกัน แต่จะวิ่งรอบประตูชัย อยู่ไหนคนที่พูดคำพูดนี้ ความคิดเห็นต่อมาครับ ดูลาวเล่นแล้ว น่าจะเอาชนะทีมชาติมาเลเซียได้มากกว่านี้ แต่แค่นี้ก็โอเคแล้วชมเชย ความคิดเห็นต่อมาครับ ดีใจหาสิ่งที่จะมาเปรียบไม่ได้ ลาวเก่งมากๆ ขอให้ก้าวหน้าเรื่อยๆ ลูกหลานเรา ชาวลาวท่านต่อมานี้ก็ได้มาแสดงเอาไว้ว่า ขอชื่นชม หวังว่าคงจะเป็นแชมป์กับเขา หวังว่าจะไม่เป็นเหมือนเดิมนะ ความคิดเห็นต่อมาครับ ประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของทีมชาติลาวสู้ต่อไป ความคิดเห็นต่อมาครับ แชมป์ต้องมาแล้วละแบบนี้ ประวัติศาสตร์หน้าใหม่ลาวสู้ๆสำหรับชาวลาวท่านต่อมาก็ได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ถ้าเงินอัดฉีดถึงนักเตะ หรืองบของชาติเข้าถึงนักเตะคนไหนจะไม่มีกำลังใจเล่น ที่ผ่านมาทำให้เสื่อมเสียหมด ความคิดเห็นต่อมาครับ ขอชื่นชมจริงๆ ขอให้ทีมชาติลาวมีผลงานโดดเด่น ประสบผลสำเร็จมีชัยชนะทุกนัดตลอดไป แล้วก็ความคิดเห็นต่อมาครับ ดีใจกับน้องๆ ขอชื่นชม คนเชียร์ก็ลุ้นใจจะขาด แล้วก็ความคิดเห็นต่อมาครับ ขอบใจท่านไมเคิลที่ช่วยเขียนประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้ทีมชาติลาวในการพบทีมชาติมาเลเซียสำหรับไมเคิลที่ความคิดเห็นนี้ว่าไว้ก็คือมิชาเอลไวส์หัวหน้าผู้ฝึกสอนชาวเยอรมันของทีมชาติลาวครับ ครับ ก็ผ่านไปสำหรับความคิดเห็นของชาวลาว ทีนี้เราจะลองมาฟังความคิดเห็นของชาวไทยกันบ้างครับ โดยคนไทยคนแรกนี่ได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ยินดีด้วยครับ เราต้องทำได้ ความคิดเห็นต่อมาครับ เก่งเก่ง ชาวไทยท่านต่อมานี่ได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ยินดีกับทีมชาติลาวด้วยครับ แล้วก็ความคิดเห็นต่อมาครับ เชียร์ทีมชาติลาวครับ สู้ๆ ความคิดเห็นต่อมาที่จะเป็นความคิดเห็นสุดท้ายครับ ดีใจด้วยครับ แล้วก็มีรูปหัวใจต่อท้าย ครับ นั่นก็เป็นทั้งหมดที่ได้นำมาให้ฟังกันในวันนี้ครับ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ